เขมรเตรียมพินาศ นักวิเคราะห์สหรัฐอเมริกา เตือนเหตุไทยใช้ F สิบหก ครั้งแรก ลั่น กองทัพไทยใหญ่ที่สุดในอาเซียน สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตึงเครียดอย่างหนัก หลังเกิดเหตุปะทะกันในพื้นที่ชายแดน จังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษ สาเหตุเริ่มต้นจากความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชา ที่พยายามเข้ามาตั้งฐาน และขุดแนวรบล้ำเข้ามาในเขตแดนฝั่งไทย กองทัพไทยจึงตอบโต้ด้วยการส่งกำลังทหาร พร้อมอาวุธหนักเข้าสกัด รวมถึงมีการใช้ฝูงบิน F สิบหก บินลาดตระเวนและโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของฝ่ายตรงข้าม ถือเป็นครั้งแรกที่กองทัพไทยตัดสินใจนำเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้มาใช้ในสถานการณ์จริง นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงจากสหรัฐอเมริกาให้ความเห็นว่า ศักยภาพของกองทัพไทยเหนือกว่ากัมพูชาอย่างชัดเจน ทั้งด้านกำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์ และระบบป้องกันภัยทางอากาศ พร้อมย้ำว่ากองทัพไทยถือเป็นกองทัพที่มีขนาดใหญ่และทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในขณะที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามตอบโต้ด้วยปืนใหญ่และจรวดพิสัยสั้น แต่ไม่สามารถเทียบชั้นเทคโนโลยีของฝั่งไทยได้ ทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนักในหลายพื้นที่ มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุปะทะรวมมากกว่า สิบห้า คน บาดเจ็บไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ราย และมีประชาชนกว่าแสนคนทั้งฝั่งไทยและกัมพูชา ต้องอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยง โดยเฉพาะในจังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษ กองทัพไทยยังคงปฏิบัติการทางอากาศอย่างต่อเนื่อง พร้อมระบุว่าจะไม่ยอมให้ฝ่ายตรงข้ามล้ำแดนแม้แต่วาเดียว ขณะที่ประชาคมโลกเริ่มออกมาแสดงความกังวล และเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศใช้การเจรจาแทนการสู้รบ อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ สถานการณ์ยังไม่นิ่ง และยังมีการเคลื่อนไหวทางทหารในหลายจุด จับตาว่าผลลัพธ์จะจบลงอย่างไร ระหว่างมหาอำนาจแห่งอาเซียนอย่างไทย กับประเทศเล็กแต่ใจใหญ่แบบกัมพูชา ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube NTV เอาไว้พบเจอกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปต่อๆไป สุมาลีหมีเทาดำ รายงาน